สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พามาชมเจ้า KOMATSU พี ซี สามร้อยท่านผู้ชม รถขุดขนาด สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ตันท่านผู้ชม แหมรู้สึกว่าคุณปู่จะหลุดโหลดนะท่านผู้ชมอากาศร้อนครับ KOMATSU พี ซี สามร้อยขีดเจ็ดท่านผู้ชม พี่ใหญ่ไซส์จัมโบ้ครับ แหมบุงกีเบอร์เรอร์เบอร์เทอร์ท่านผู้ชม กรมพัฒนาที่ดินจัดให้ครับ งานขึ้นถนนลูกรัง ที่บ้านปื้มท่านผู้ชม ระยะทางสามกิโลเมตรครับ มีเจ้า KOMATSU พี ซี สามร้อย แล้วก็มีเกรดเดอร์มีแท็กเตอร์ท่านผู้ชม เอ่อมีแต่ ตำนานที่ยังมีลมหายใจทั้งนั้นครับ มีแต่รุ่นคุณปู่ท่านผู้ชม ยังดีที่มีตู้แอร์ท่านผู้ชมเออ ให้ร้อนแต่รถก็พอครับคนขับให้สบายไว้ก่อน มีอาการหลุดโหลดท่านผู้ชม ก็ทำไปเรื่อยๆครับ เร่งเยอะไม่ได้ครับ ถ้าไม่เป็นกรมที่ดินหรือว่ากรมชลประทานนี่ รถไซส์ใหญ่ๆนี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีนะท่านผู้ชม สำหรับตามหมู่บ้านตามอะไรก็ไม่ค่อยจะมีใครใช้ครับ รุ่นใหญ่อย่างนี้มีแต่ไซส์งานเหมือง นะครับหรือว่า งานที่ ใช้พละกำลังขุดเยอะๆนี่ท่านผู้ชม นะครับจะต้องใช้รถ แมคโคร นะครับรถขุดขนาดใหญ่นะครับ นี่อย่างนี้ก็ราวๆสามสิบตันขึ้นท่านผู้ชม ดักดินด้านข้างครับ ขึ้นถนนแล้วก็เดินเหยียบเดินย่ำมาพร้อมเลยท่านผู้ชม บดอัดไปในตัวครับเจ้า พี ซี สามร้อย โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ